วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลแนนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ Entry นะคะ Prerunner นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นแคปนะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า รถสวยเดิมเลยนะคะ สีขาวเดิมๆเลยจากโรงงานเลย เดี๋ยวเรามาชมในส่วนไฟด้านหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้า กระจังด้านหน้าหล่อๆเลยนะคะ หน้าหมูป่านะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota นะคะ ในส่วนของล้อแม็กและยางนะคะ สวยๆอยู่เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวเป็นโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกเป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวก็ที่กระจกมองข้างเนาะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ กระจกเดิมๆจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ กุญแจรีโมทนะคะ ลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มี Eco Mode Power Mode นะคะ วิทยุสีคอนโซลนะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ภายในก็ยังสวยกลิ่นใหม่อยู่เลยนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นเบาะหนัง สีเทาดำๆนะคะ ลูกค้า ภายในสวยงามมากๆนะคะ ด้านข้างนะคะจะมีบันไดข้างนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีกันชนด้านหลังให้นะคะ มือจับเป็นโครเมียม ไฟด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์ Toyota Hilux Revo นะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถใช้งานสักคันหนึ่งเป็นแคปเกียร์ออโต้นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ รับประกันเครื่องและเกียร์ให้ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ นะคะ วันนี้แนนก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ